สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาอยู่กับสาวอรบ้านนาคือเก่าล่ะค่ะ พามาชมสวนผักพี่สาวเนาะค่ะเนาะ พี่สาวปลูกผัก ก็เลยมาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ โอ้ย เพิ่นปลูกผักหลายอย่างเด้อค่ะเด้อ พู้นน่ะ หน้าแล้งตกหน้าแล้งเข้ามาก็ปลูกผัก ไว้อยู่ไว้กินค่ะพี่น้อง เอาไว้แจกไว้จำหน่ายนำ อืม หน้าแล้ง ลงหลายอย่างอยู่จ้า อันนี้ก็จะเป็นผัก เอ่อ กาดเขียวปีเนาะค่ะเนาะ ชมหน้าแล้งพี่น้องเรา ผักกาดเขียวปีอย่างงามเลยค่ะ ปลูกเยอะแยะเลยค่ะ มีแต่งามงาม ของพี่สาวเด้อค่ะเด้อ ของพี่สาว อืม อันนี้ก็จะเป็นคะน้าเนาะค่ะเนาะ อย่างสวยเลย สวยงามมากค่ะ มันก็จะเป็นกาดกระจ้อนเนาะ แล้วก็ข้าวโพด ใช้โซลาร์เซลล์ ปั่นน้ำขึ้นมารดเนาะ มันก็อยู่กลาง กลางโคกเนาะพี่น้องเนาะ ทุ่งนาเราก็ได้ สวยงาม เพิ่นเปิด เพิ่นปลูกทุกปีค่ะ ปลูกทุกปี หลังจากเสร็จเก็บเกี่ยวข้าวเรียบร้อยแล้วเพิ่นก็ปลูกผักปลูกข้าวโพดกันค่ะ เยอะแยะ เบิ่งบรรยากาศท้องทุ่งนาหน้าแล้งพี่น้องเรา ก็ดีอยู่นะ ตอนนี้ก็ประมาณห้าโมงแลงเนาะค่ะเนาะ อืม ปลูกไป ปลูกหลายไร่อยู่จ้า สวยงามมากเลยค่ะ อืม สวยงามมาก พี่สาวกับพี่เขยเพิ่นขยันจ้ะ ก็เลยมาถ่ายทำให้เบิ่ง ชมบรรยากาศไปนำ สวยงาม อันนี้เพิ่นลงใหม่ค่ะ ลงใหม่ สะออน ข้าวโพดกำลังขึ้นเนาะค่ะเนาะ ผักกาดดอก เบิ่งบรรยากาศ สวยงามมากค่ะ สะออนเพิ่นเฮ็ดได้เพิ่นขยันเนาะค่ะเนาะ เป็นผักปลอดสารเด้อค่ะเด้อ เพิ่นจะใช้ เอ่อ น้ำหมักรด อืม ใช้น้ำหมัก เพิ่น เพิ่นหมักเป็นถังถังพู้นล่ะ เป็นห้าถังสิบถังพู้นล่ะ อืม น้ำเจาะ <laughs> นึ่งข้าวโพด โอ้ย บรรยากาศสวยงาม ขอบคุณที่เข้ามารับชมนำเด้อค่ะเด้อ สวยงามหลาย สวยงามมากค่ะ บรรยากาศท้องทุ่งนายามแลง หลังจากที่ทำไร่ทำนาเสร็จก็มาปลูกผักปลูกหญ้ากินกันตามวิถีของคนชนบทเนาะค่ะเนาะ ทำหมุนเวียนกันไปนี่ล่ะจ้า ขอบคุณนะคะที่รับชม